สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบโดมนะคะ ว่าผู้ใดมาตั้งเต็นท์สิอยู่แบบ เหมือนจริงเลยเหมือนจริงทุกอย่างนะคะ การตั้งเต็นท์การหยังกระสร้างกะสิ อยู่คือจังคือจังเขาออกงานอีหลีนี่แม่พี่น้อง เต้นจากอ่าเต้นของหมอลำจากจากหน่อยกะ เต็มคือเก่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อันนี้ให้ทายเด้อพี่น้องว่าเป็นเต็นท์ผู้ใดนี่ เต็นท์เขียวๆนี่ ให้ทายให้ทายนี่เต็นท์ใคร ตั้งอยู่มุมหน้าห้องแม่ติ๋มนี่แหละเต็นท์ไผนี่ กระโล่งกระลั่งกระเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่อันนี้เต้น ตาตาเต้นอ่า พระเอกละน้อยพระเอกตาต้านะคะแล้วก็น้องเอ๋นี่เด้อโอ้ยละหน่อยอีกนี่พี่น้อง นี่กระลงกระล่างกระเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะว่างขนลงรถเมื่อคืนนี่ ขนลงจากรถเมื่อคืนนี่ อันนี้ก็ขึ้นไว้พลังงาน พากันใส่ฟงใส่ไฟ ติดไฟเรียบร้อย ขอบคุณในทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือข้างหลังเวทีใต้เวทีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่เลย ใต้เวที ก็สิเป็นกำลังของอ่าลูกๆแดนเซอร์บ่ว่าสิเป็นชุดลงชุดลำต่างๆนะคะ อันนี้รถยึดกลางรถบันไดเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งยึดอุปกรณ์บ่ว่าสิเป็นเวที ต่างๆยึดไว้เอารถคันนี้มายึดไว้กลางเลยพี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี เก่าเพิ่นคือสิฮู้แล้วล่ะเพิ่นแม่ติ๋มบ่ฮู้จักเนาะ แม่ติ๋มก็เลยรู้สึกว่าเออตื่นเต้นแบบ บ่เคยเห็นเนาะ ยังมันยังใหม่อยู่แม่ติ๋มก็ยังบ่บ่รู้ว่า สิบรรยายอาจจะบรรยายบ่ถูกอาจจะเว้าบ่ถูกจังซี้ก็ขอโทษขออภัยอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยแดนเซอร์เต็มเลยพี่น้องแรงเต็มเลย เต็มเลยนะคะ นี่ก็สิเป็นชุดเต้นอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งอัน ลูกๆแดนเซอร์เพิ่นได้ย้ายไว้แต่มื้อคืนนี้ย้ายใส่ร่มใส่หยังไว้มันอับเนาะ ซุ่มซักก็ซักซุ่มย้ายก็ย้าย ชุดลงชุดลำชุดฟ้อนเสิร์ฟ เรียบร้อยเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ เป็นเปเป็นหยังเพิ่นก็ผูกไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ใต้เวทีนะคะ เบื้องหลัง อ่าของความสวยงามทั้งหน้าเวทีเฮา ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องพากันกินข้าวกินน้ำไปเนาะมื้อนี้แม่ติ๋มตื่นสวยพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี่ซัวได้นอนก็สิประมาณตีสองตีสามเนาะก็เลย ก็เลยลุกสวย เพราะว่าซ้อมรำเมื่อคืนนี่ ซ้อมรำ ซ้อมรำไปฮอด ไล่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 ฉาดเพิ่นอันอันใดมันยาวเพิ่นก็ตัดออกเนาะพี่น้องเนาะ อันใดยาวก็ตัดออก อันใดคิดว่ามันสั้นก็ตื้มไปเฮ็ดไป ซ้อมรำเมื่อคืนก็มีพ่ออาทิตย์ โอ้มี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 หลายคนอยู่เมื่อคืนนี้มี อ่าพระเอกโบวัชระ อ่าน้องน้องนางเอกปันปัน หลายคนแม่ลุงนภา ใส่เวทีพี่น้อง มื้อแลงแม่ติ๋ม ว่าสิเอาสาดเอาหยังออกมาปู ปูทางนอกนำหมู่เพิ่น คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ มาปูเวลาเราเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังมันก็สิสะดวก สิบ่อยู่ในห้องมื้อแลงนี่สิออกมาปูอยู่นำลูกนำเต้าพู้นล่ะมื้อแลง อันนี้ก็จักมันเต้นผู้ใดแหน่เนาะแม่ติ๋มก็บ่รู้จัก ก็สิกางอ้อเจาะแอ๊ะแจ๊ะ มื้อแลงก็สิพึบเต้นขึ้น หม้องนี้ก็ สิเป็นอ่าบ่อนเพิ่นถมที่เนาะ เพิ่นสิสร้าง แล้วสร้างหยังแม่ติ๋มบ่ทันได้รู้จัก โอ้เบิดหลายรถตั่วล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
อันได้ นั่งไสล่ะลูกหล่ะ
บอกอันนี้การให้หมอลำค่ะหนุนนางแต่เวทีปุ่น
บ่ เต้นผู้ใดแหน่ล่ะนี่
อันนี้เป็นแคนดี้
อ๋ออันนี้ของแคนดี้ เฮ็ดจริงเลยตัวนี้สมจริงเลยตัวนี้
จ้า
เพราะว่าเราก็ลำแจ้งเนาะมื้อแลงเนาะแม่นบ่ อันนี้เต้นชมพู่เนาะ
ชมพู่
เอออันนี้ของชมพู่
เป็นฝ่าย ปันปัน
อันนี้ฝ่ายอ๋อเรียงกันเลย
อาเป็นเป็นวัดเสวดลสีขาว
อ๋อพระเอกวัดอยู่ทางพุ่นสีขาว
ตรงค่ะ
อ๋อ กินข้าวกินน้ำไปเขาจะออกมาบ่
แม่แม่กินกินเลยก็ออกมาเลยเอาฝุ่นมาไว้
อ๋อ หลายผู้หลายคนพี่น้อง ใครอยู่เพิ่นถมที่ออกมาก็เลยมีหม้องอยู่เนาะคันแต่เก่าเราก็สิบ่มีหม้องอยู่เนาะมันแคบ ถมออกมาก็เลยมีหม้องอยู่พี่น้อง ขอบคุณอ่าทุกๆกำลังใจกันแล้วกันเด้อบ่ว่าแม่ติ๋มสิเฮ็ดคลิปใดถ่ายอันใดพี่น้องก็ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามแล้วก็เบิ่งอยู่ในช่อง YouTube ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official นะคะยังแม่นดีพี่น้องดีหลายเป็นยังบุญยังคุณคักพี่น้อง อันนี้ก็ตั้งฟงตั้งไฟแล้วคือ เฮาก็ บ่แน่นอนเนาะแบบว่าบอสเพิ่นก็ พาเฮ็ดพาสร้างพาแบบเลี้ยงลูกน้อง เมื่อคืนนี่โอ้ยประทับใจ คำเว้าหลายๆคำของบอสโจเนาะ เป็นบอสที่ดี ดีที่สุดเลย ตุ้ม ลูกตุ้มเต้าตุ้มมัน ลูกน้องเนาะ แล้วก็บอกว่ามีหยังก็อยู่กินนำกันนี่ล่ะผมก็เลี้ยงหมด อยู่นำกัน อยู่กินข้าวหวดเดียวกัน หน่วยพลังงานนี่ก็หลายก็หลายคนเติบแต่ว่าถ้าถามว่าหลายคือจั่งเปิดฤดูกาลแบบว่าเราเดินสายได้บ่จั่งซี้ก็ยังบ่หลายปานนั้นก็สิมื้อวานนี้แม่ติ๋มก็ ซื้ออั่น เครื่องดื่มมาแจกเนาะ อัน ผู้อื่นก็ จั่งนางเอกน้อยจั่งพระเอกน้อยจั่งซี้เพิ่นก็แจกอยู่ บ่แม่นว่าแม่ติ๋มให้ผู้เดียวผู้อื่นเพิ่นก็ให้คือกันพี่น้อง ผู้คนก็ว่าโอ๊ย อันคือสิคิดว่าเจ้าของเอาให้ผู้เดียวแท้น้อผู้อื่นเขาก็ให้คือกันให้คือกันพี่น้องแม่ติ๋มก็บ่ได้เว้าพาดพิงฮอดเพิ่นนี่แม่ติ๋มก็ขอโทษหลายๆอันนี้คือเราให้น้ำใจเล็กๆน้อยๆเราไม่ได้พาดพิงถึงใครนะคะคนอื่นเขาก็ดีเหมือนกันลูกๆก็ดีเหมือนกันอาจจะให้หลายกว่าแม่ติ๋มด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะว่าแม่ติ๋มก็ <coughs> น้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็อยากให้กินเพราะว่าแม่ติ๋มก็เป็นจั่งซี้อีหลีเป็นคนนิสัยแบบนี้เป็นทำแบบนี้เราไม่ได้พาดพิงถึงลูกคนอื่น เหมือนพระเอกวัดพระเอกโบพระเอกละน้อยทุกๆคนนั่นแหละดีหมดทุกคนเลยดีกับหน่วยพลังงานแล้วก็ดีกับอาจารย์นักดนตรีหรือว่าทีมงานดีกันหมดเลยพี่น้อง นี่คือหน่วยพลังงานของรัศมีนาเว่เด้อพี่น้องเด้อกำลังติดฟงติดไฟติดอุปกรณ์อหย่างต่างๆแบบว่าเพื่อว่าที่ เตรียมอ่าไลฟ์สดในกลุ่มปิดมื้อแลงนะคะพี่น้องเขาไปอยู่ในกลุ่มหรือยังเนาะบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะศิลปินของเรามากมายล้นเวทีเพราะว่าสิเป็นอ่าอาทิตย์สมปองแล้วก็อาทิตย์แพรวันอืมเพิ่นซึกแล้วเนาะก็เลยต้องเอิ้นเพิ่นทิศเนาะพี่น้องเนาะ ปอยฝ้ายมาลัยพรแล้วก็ยายสอนยายจื้นยายแหลมครบสูตรนะคะศิลปินของสาวน้อยก็ล้นเวทีแล้วแล้วก็ล่ำสอดแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ความอลังการตามือแรงอย่าลืมอย่าพลาดกันแล้วกันเด้อซื้อบัตรจองตั๋วเขามาอยู่ในไลน์กลุ่มนะคะ แอดมินก็ได้นะคะเดี๋ยวแอดมินเพิ่นดึงเขาหรือว่าสิเขามาในเพจบอโจก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเพิ่นดึงเขา ดึงเขากลุ่มนะเนาะ เพราะว่ามันมาบ่ได้มันก็ต้องแบบ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กินข้าวกินน้ำไปจ้า
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อค่ะ
ไปตามสังกะสีครับ
จ้ะ
ที่สังกะสีหน้าบ้านบอสครับ
โอ้ปิดปิดปิดไว้คือเก่า
ครับเก็บไว้แล้วก็
อันตะเก่าเพิ่นมางไปไปใส่
ไปงานมือสมปล่อยนะครับ
อ๋อเอาเอาไปใส่อ๋อค่ะ
แต่งานเจ้าภาพเขาต้องเฮ็ดเองเขาเองครับ
จ้ะ อ๋อ
แต่ก็สิมาปิดตัวนี้ครับใส่เวทีครับ
เอาจ้ะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
สู้ๆเด้อสู้ๆจ้าสู้ๆจ้ะ
เอ่อ
จ้าสาธุจ้า อันนี้ก็คือหน้าเวทีเมื่อคืนเมื่อกี้มาปูสาดอยู่แจนี่แหละ นอนจะง้องอยู่แจนี่แหละไว้ท่านรอซ้อมลำนึกว่าเพิ่นสิซ้อมแต่ว่าเพิ่นลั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 ่นไปเฮากะเฮาก็รู้แหละนะว่าสังทองงอปลาล่ำไปยังใด ก็เลยซ้อมได้ข้าวนึงนี่แหละก็โดนเติบอยู่ เลยต้องหยุดซ้อม ขอบคุณในทุกกำลังใจนะคะอยู่ในช่อง YouTube ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official อ่า ตอนนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ อันเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาแน่มาให้กำลังใจแม่ติ๋มและทีมงานสาวน้อยและศิลปินมากมายเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นพระเอกรุ่นแฮนะคะ อ่า น้องวรชัยนะคะ หลายผู้หลายคนตัวละพี่น้องแม่ติ๋มก็จำบ่ได้จำชื่อบ่ได้ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ติ๋มน้ำพร้อมนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ